ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกประจำวันที่เก้าเดือนธันวาคมวันนี้ครับของช่วงเช้าวันนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านตลาดซื้อขายของค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟซีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านสุโขทัย เอฟซีครับได้ประกาศเปิดตัวทางด้านจอนห์ บาจโจ้อดีตกองหน้าตัวเก่งของทีมครับกลับร่วมทีมอีกครั้งเพื่อเตรียมความพร้อมครับลุยศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในเลกที่สองนั่นเองนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนั้นครับเจ้าตัวครับก็ได้ผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับอีกทั้งครับจะมีสัญญาระยะสั้นครับจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้อีกด้วยและสำหรับจอนห์ บาจโจ้นั้นครับเจ้าตัวครับเคยค้าแข่งกับทางด้านสุโขทัย เอฟซีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ยิงไปถึง สี่สิบแปด ประตูจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางด้านการท่าเรือ เอฟซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองกันหน่อยครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านอิเนโตภูมิภากันหน่อยครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าทางด้านทีมในลีกของทางด้านมาเลเซียครับอย่างทางด้านยะโฮร์ ดารุล ต๊ะซิมสนใจเจ้าตัวครับล่าสุดมีการกลบกระแสข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทางด้านอิเนสโตจะอยู่ในรังกระต่ายแก้วต่อไปเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับก่อนหน้านี้ครับได้มีกระแสข่าวออกมาเลยครับว่าทางด้านเอเนโตภูมิภาครับแข้งลูกครึ่งไทยสเปนตำแหน่งเบ็กซ้ายครับที่มีข่าวครับว่าจะได้ไปเล่นในลีกของทางด้านมาเลเซียกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างทางด้านยะโฮร์ ดารุล ต๊ะซิมแต่ทว่าล่าสุดนับน่าจะเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้นครับเมื่อล่าสุดครับนักเตะอย่างทางด้านเอเนโตภูมิภาก็ได้ออกมายืนยันเลยครับว่าตัวเขาเองครับยังคงเล่นให้กับเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดต่อไปในเลกที่สองอย่างแน่นอนเลยครับและสำหรับทางด้านอินิโตภูมิภานั้นครับปัจจุบันครับอายุ สามสิบสอง ปีครับเล่นไทยลีกครั้งแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสาม อาร์มี่ยูไนเต็ดครับเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึงฤดูกาล สองพันสิบห้า แบงคอกยูไนเต็ดครับฤดูกาล สองพันสิบหก จนถึงฤดูกาล สองพันสิบแปด แอร์ฟอร์สครับในฤดูกาล สองพันสิบแปด แบบยืมตัวการท่าเรือ เอฟ ซี ครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า เมืองทองยูไนเต็ดครับในฤดูกาล สองพันสิบเก้า เช่นกันและสมุทรปราการซิตี้ครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบ จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนี้เองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามาอัปเดตผลการจับฉลากของทางด้านศึกฟุตบอลลีโวลีกครับ สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด ธันวาคมครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับและบริษัทไทยจำกัดรวมกับบริษัทโตต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับได้จัดพิธีการจับฉลากประกบคู่ลีโวลีกครับในครั้งนี้แหละครับโดยรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั้นครับโดยได้รับเกียรติจากทางด้านคุณพาทิตสุภาพคงครับเลขาธิการของทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับและทางด้านคุณกรวีรักษาการประธานเจ้าหน้าที่ของบริษัทไทยจำกัดได้ร่วมการจับฉลากในครั้งนี้แหละครับและซึ่งทั้งนี้ครับการจับฉลากประกบคู่ครับสำหรับฟุตบอลลีโวลีกครับครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับซึ่งมีทีมจากไทยลีกสามจำนวน สาม ทีมครับได้แก่ทางด้านดราก้อนปทุมวันพิษณุโลก เอฟ ซี และสมุทรสงคราม เอฟ ซี ทีมจากไทยลีกสองครับมีจำนวนสามทีมได้แก่เชียงใหม่ เอฟ ซี อยุธยายูไนเต็ดและนครปฐมยูไนเต็ดทีมจากรีโวไทยลีกครับจำนวนสิบทีมครับได้แก่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ดแบงคอกยูไนเต็ดเมืองทองยูไนเต็ดหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ขอนแก่นยูไนเต็ดราชบุรี เอฟ ซี พี ที ประจวบ เอฟ ซี ลำพูนวอริเออร์และธนัทลำปาง เอฟ ซี แหละครับซึ่งทั้งนี้ครับผลการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอลทัวร์รีโวลีกครับครับรอบสิบหกทีมก็มีดังนี้เลยครับสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับพบกับทางด้านลำปาง เอฟ ซี อยุธยายูไนเต็ดครับพบกับทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟ ซี รากอนประทุมวันกาญจนบุรีซิตี้พบกับทางด้านลำพูนวอริเออร์ราชบุรี เอฟ ซี ครับพบกับทางด้านหนองบัวพิชญ เอฟ ซี เชียงใหม่ เอฟ ซี ครับพบกับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดพิษณุโลก เอฟ ซี ครับพบกับแบงคอกยูไนเต็ดนครปฐมยูไนเต็ดครับพบกับทางด้าน บี จี ปทุมยูไนเต็ดและคู่สุดท้ายครับเป็นศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ในรอบสิบหกทีมเลยครับเมืองทองยูไนเต็ดครับก็จะพบกับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าในรายการนี้แหละครับและสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรีโวลีกครับนั้นครับรอบสิบหกทีมครับก็จะเริ่มแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบสามเลยครับโดยทั้งนี้ครับการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ครับทีมชนะเลิศจะได้รับรางวัลสูงถึงห้าล้านบาททีมรองชนะเลิศครับรับรางวัลถึงหนึ่งล้านบาทและมีเงินสนับสนุนครับค่าเดินทางให้แก่ทุกทีมครับที่เป็นทีมเยือนตั้งแต่รอบคัดเลือกไปจนถึงรอบแปดทีมสุดท้ายทีมละ ห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับ และส่วนที่ประเด็นต่อไปครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีเลยก็ว่าได้ครับเมื่อผู้ตัดสินอย่างทางด้านเปาโค้ดหรือทางด้านศิวกร ภูอุดมครับผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีลิกและเดินทางครับมาเป็นวิทยากรภายในแคมป์เก็บตัวของทางด้านพลพรรคช้างศึกครับทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชอิสระศรีธิโรโดยเป็นการติวเข้มเรื่องกติกาของฟุตบอลทั้งในและนอกสนามครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับกับสำหรับการลุยทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองแหละครับและซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับล่าสุดกับทางด้านศิวกร ภูอุดมครับก็ได้ออกมากล่าวเลยครับว่าส่วนตัวผมก็ทราบอยู่แล้วครับว่านักกีฬาครับพอจะทราบเรื่องกติกาอยู่แล้วแต่อาจจะมีบางส่วนครับที่เฉพาะเจาะจงในการเล่นตามแนวทางของทางด้านโค้ชอิสระต้องการให้น้องเข้าใจทั้งหมดที่จะไม่ทำให้เราเสียเปรียบหรือผิดกติกาทางโค้ชครับเลยอยากให้ผมมาแนะนำนี่คือวัตถุประสงค์หลักในการเข้ามาแนะนำน้องๆในทีมชาติแหละครับและซึ่งการอบรมภาคสนามครับเป็นเป้าประสงค์หลักของเฮดโค้ชเพราะที่ผ่านมาครับเราก็ได้ไป present กับน้องๆในห้องเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแต่น้องๆครับเป็นนักฟุตบอลของไม่ได้เกิดมานั่งเรียนแต่ถ้าเกิดในสนามจริงผมสามารถแนะนำน้องๆครับว่าอะไรทำไม่ได้อะไรทำได้ยกตัวอย่างครับการเล่นลูกนิ่งครับที่จะมีนักกีฬาไปยืนบังผู้รักษาประตูหรือการยืนตำแหน่งกับกำแพงนี่คือสิ่งที่เฮดโค้ชอย่างทางโค้ชอิสระมองเลยครับว่าถ้าผมได้อยู่ข้างสนามอาจจะช่วยน้องได้ระดับหนึ่งผิดหรือว่าถูกก็ว่ากันไปส่วนตัวผมครับมองเลยครับว่าการรู้กติกาไม่ได้ทำให้เราได้เปรียบแต่จะทำให้เราไม่เสียเปรียบมากกว่าเพราะกติกาครับเขียนมาเพื่อให้เกมฟุตบอลมีความยุติธรรมถ้าคุณไม่เสียเปรียบโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันก็เป็นข้อดีอยากฝากน้องๆครับในนามผู้ตัดสินก็เป็นหน้าที่หลักของผมสำหรับนักฟุตบอลครับรู้กติกามากกว่าคนอื่นเมื่อลงไปเล่นครับจะทำให้เราไม่เสียใบเหลืองแบบง่ายๆหรือจะไม่โดนใบแดงแบบง่ายๆเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายในไทยลีกสองกันหน่อยครับล่าสุดครับทางด้านเชียงใหม่ ยูไนเต็ดครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านณัฐชัย ศรีสุวรรณหรือเจ้าหมูครับเสริมแนวรุกลุยเลกที่สองของไทยลีกสองครับโดยสำหรับทางด้านสโมสรเชียงใหม่ ยูไนเต็ดนั้นครับได้ประกาศปิดดีลคว้าตัวเจ้าหมูครับหรือทางด้านณัฐชัย ศรีสุวรรณในรุกจากทางด้านนครราชสีมามาเอฟซีครับเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการหลังผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับโดยมีทางด้านมาดามอ้องศรีโสภาเลยครับผู้จัดการทีมให้การต้อนรับและถือเป็นการเสริมทัพคนแรกของทัพช้างเผือกในเลกที่สองของศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เลยเลยครับและสำหรับทางด้านณัฐชัย ศรีสุวรรณนั้นครับได้ผ่านประสบการณ์การแข่งทั้งเพชรบุรี เอฟซี สมุทรสงคราม เอฟซี เอฟอร์สยูไนเต็ดเชียงใหม่ เอฟซี บีจี ปทุมยูไนเต็ดและพาทัพสวรรค์แคทนครราชสีมามาเอฟซีครับเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกของทางด้านช้าง เอฟเอครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากระทั่งตัดสินใจครับได้จรดประกาศเซ็นสัญญากับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ